โยโยโย สวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้ก็ติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับคลิปแรก 3 คู่มาจาก 2 ลีกครับไปเริ่มที่เวลา 5 ทุ่มตรงนะครับไปดูฟุตบอลลีกของโรมาเนียครับสโลโบเซียจะเปิดบ้านเจอกับโอเตลุนสโลโบเซียเนี่ยมี 3 แต้มจากการชนะ 1 แพ้ 2 เกมล่าสุด บุกไปแพ้โบโตซานี่มาเละ0-4 นะครับ ตัวหลักๆก็เอดูอาร์ฟอเรสคูพาทริกดูเซียกองหน้าเอมากาอัลฟาวนานะครับ เจอกับโอเตลุนมี 4 แต้ม ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ เกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะดินาโมบูคาเรสต์มา 2-1 นะครับสามแนวรุกก็มีแพทริกอเล็กซานดูมูซีแล้วก็เปาลินโยกองหน้าบราซิลครับเจอกันมาฤดูกาลที่แล้วเนี่ยโอเตลุนเอาชนะไปกลับในบ้าน 2-0 เกมเยือน 1-0 นะครับก่อนเกมเขามองเสมอไหนเสมอกัน แม้ว่าจะเล่นในบ้านของสโลโบเซียนะครับแต่บอกเลยครับแม่โอเตลุนมาเยือนแต่ว่าไม่มีอะไรเสียเปรียบเลยครับหน้าวัดใจโอเตลุนนะครับมองว่าปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็บุกชนะเลยครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
คู่ต่อมาไปที่เวลาเที่ยงคืนนะครับไปดูรูบินคาซานจะเปิดบ้านเจอโซชิทีมน้องใหม่ในบอลลีกรัสเซียนะครับรูบินคาซานเนี่ยมี 4 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 1 เกมล่าสุดในลีก เปิดบ้านเสมอกับเซนิตมา 2-2 ครับแนวรุกก็มีเวลดินฮอตซ่าดาคารฮาบาฮาร์ดกองหน้าเมลายดากูนะครับกองหน้าแอลเบเนีย ในขณะที่โซชิแพ้มา 2 นัดรวดยังไม่มีแต้มครับเกมล่าสุดก็แพ้คาบ้านให้กับอัครอนมาเละ0-4 นะครับก็มีมาตินคามาลิก มีอันทอนสกินโคสกี้กองหน้าเป็นซาอัวกอริซาปานะครับกองหน้าเวเนซุเอลาเจอผลล่าสุดต้องย้อนไป 2 ฤดูกาลก่อนนะครับตอนนั้นเสมอ 1-1 บ้านรูบินคาซานเกมเยือนรูบินคาซานบุกชนะ 2-0 ก่อนเกมเขามองรูบินคาซานเป็นต่อแน่ครับโซชิเป็นน้องใหม่แม่แต่ว่า ดูแล้วเนี่ยขึ้นมามีโอกาสจะตกไปอีกรอบหนึ่งครับหน้าวัดใจรูบินคาซานในบ้านอยู่ในช่วงฟอร์มดีด้วยครับมีโอกาสสูงจะเปิดบ้านเบียดอย่างน้อย 1 ประตูเชียร์รูบินคาซานนะครับปิดท้ายที่เวลา 1:30 ครับไปดูบอลโรมาเนียอีกคู่หนึ่งครับราปิดบูคาเรสต์จะเปิดบ้านเจอกับโบโตซานี่ราปิดบูคาเรสต์เนี่ยมี 7 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครเกมล่าสุดบุกชนะชิกเซเรดามา 2-0 นะครับแนวรุกหลักๆก็จะมีคลาวดิโอเปตริล่าโทเบียสคริสเตียนเซนแล้วก็ทิโมเทจอมเบอร์นะครับเจอกับโบโตซานี่ 5 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 2 นะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มสโลโบเซียมา 4-0 ครับก็จะไม่มีอันเดรบีลอนประกันหลังที่ติดโทษแบนนะครับตัวหลักก็จอร์จคัมพานีเซบาสเตียนไมรัตอังเดรดูมิเทอร์นะครับเจอกันล่าสุดฤดูกาลก่อนเนี่ยบ้านใครบ้านมันคู่นี้ก่อนเกมเขามองราปิดบูคาเรสต์เป็นต่อนะครับแม่พี่เจตดูแล้วบ้านใครบ้านมันจริงๆครับแม้ว่าบูโตซาดีจะดูเหนียวแน่นแต่ภาพรวมดูเป็นรองราปิดบูคาเรสต์นะครับวัดจาราปิดบูคาเรสต์จะเปิดบ้านเบียดอย่างน้อย 1 ประตูครับสรุป 3 คู่นะครับชอบไปที่ทีมอย่างโอเตลุนรูบินคาซานและราปิดบูคาเรสต์ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย